สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้ก็อยู่กับคอกบ้านๆเลี้ยงวัวพื้นเมืองเนาะค่ะ เน้นซื้อแม่พันธุ์พื้นเมืองแล้วก็เอาเข้ามาพัฒนาโดยการผสมพ่อพันธุ์บราห์มันผสมหลอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะ อันนี้คือถ้าผู้ใดจำได้เนาะค่ะเฮาสิมีการต่อเติมคอกฝั่งนี้ค่ะนี่ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ อันนี้คือเฮาอ่าเฮ็ดคอกใหม่กั้นคอกขึ้นมาอีกสองล็อกเด้ค่ะ พี่น้อง คือฝั่งนี้สิเป็นคอกหลัก ถ้าผู้ใดที่ติดตามมาตั้งแต่เที่ยแรกเลยเนี่ยค่ะสิฮู้ว่าตะกี้เฮามีคอกแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนี่ค่ะ พี่น้อง มีคอกแค่ฝั่งนี้นะแล้วบัดนี้เฮาเลี้ยงงัวนี่มันหลายโตขึ้นแม่นบ่ล่ะมันก็ออกลูกออกหยังหลายโตขึ้นเฮาก็เลยมีการขยายฝั่งนี้เพิ่มเติมเข้ามานี่ค่ะ แล้วก็มีการขยายอ่าตรงนี้เข้ามาอีกล็อกนึงนี่พี่น้องฝั่งนี้เด้อล็อกนึงบัดนี้ล่าสุดเนี่ยค่ะ ตอนนี้เฮากะนี่ค่ะ เพิ่มขยายฝั่งนี้เข้ามาอีกอ่าสองล็อกเนาะค่ะเฮ็ดคอกฝั่งนี้ขึ้นมาอีกสองล็อกนี่พี่น้องล็อกกะกว้างเติบอยู่เด้ค่ะ ตะกี้ แถวนี้มันสิเป็นลานโล่งอันนี้เฮากะทำการขยายคอกขึ้นมาอีก แล้วก็กว้างเด้ค่ะ พี่น้องประมาณห้า ประมาณสี่คูณสี่ได้เนาะค่ะ ประมาณสี่คูณสี่ล็อกหนึ่งก็กว้างขวางดีค่ะนี่ใส่งัวก็สิได้สองโตสามโตพุ่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าคอกมันใหญ่เติบเนาะงัวเฮากะเป็นงัวประมาณเฟรมกลางๆเนาะค่ะบ่แม่นงัวเฟรมใหญ่แฮงเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้คือตอนนี้เฮาได้เข้ามาใหม่เด้อนี่ พี่น้อง อันนี้คือได้เข้ามาใหม่ ขายโตอันน้องบิ๊กแม่ลูกแดง ออกไปแล้วก็เอาตัวนี้เข้ามาเติมเนาะค่ะ คือเอ่อหลายๆคอกที่กำลังประสบกับปัญหาท้อแท้ใจใน ในเรื่องของราคางัวตกต่ำเนี่ยบอกเลยค่ะ คอกโบกับคอกย้ายนี่ก็ยังเลี้ยงปกติ และก็มีการซื้อขายงัวปกติคือเก่าเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ยังมีการเอาแม่พันธุ์ใหม่เข้ามาอยู่เนี่ยค่ะ ขายขายตัวนั้นออกไปก็ได้กำไรอยู่เนาะแล้วเฮากับเพราะว่าตัวนั้นน่ะ มันเป็นแม่ลูกสีแดงนำตัวแม่บัดนี้ก็ตัวนี้ ได้เข้ามาใหม่เนี่ยค่ะ พี่น้องได้เพิ่งได้เข้ามา แล้วก็ เอ่อก้อนอันนี้ขายแม่แดงค่ะมื้อวานมื้อก่อนนี่ขายแม่แดงคู่นี้ออกไป โตโตแม่แม่น้องน้ำขิงเนี่ยค่ะ แม่น้องน้ำขิงแล้วก็น้องเมษางัว งัวแม่แดงแม่ลูกอีกคู่นึงอะค่ะ ก็ขายออกไปเนี่ยค่ะ คือเฮาเฮาขายงัวออกไป หลายคู่เลยเด้ค่ะ ปีเนี่ย ก็ได้กำไรอยู่ทุกโตนล่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เลี้ยงโดยใช้ระยะเวลาโดนตัวนี้เฮาก็ได้ลูกไว้นำเฮาได้ค่ะโตแม่แดงแหมพี่น้องถ้าจำได้อ่ะ นี่มันจะเป็นแม่ตัวนี้เนาะแล้วก็สิมีน้องเมษาโตอ่าตัวแดงงัวน้อยแดงไม่ที่เป็นตัวแม่น่ะก็ขายออกไปตัวนั้นก็ขายออกไป ตกมาปีเนี่ยค่ะ ขายงัวออกไป เอ่อ สี่โตแม่ลูก แล้วเราก็ได้ได้งัวแม่เข้ามาใหม่สองโตก็คือโตนี้โตหนึ่งเนี่ยพี่น้องโตนี้เพิ่งได้เข้ามา แล้วก็โตนี้ก้อนหน้าที่เขาได้งัวทองเข้ามาน่ะพี่น้อง ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะก็ยังมีการเลี้ยงมีการซื้อขายตามปกติเลยค่ะก็ไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องก็เรื่อยๆตามตลาดเนาะค่ะบ่บ่ได้ว่าแบบ งัวราคาลงแล้วเฮาสิเซาเลี้ยงจั่งซี้ค่ะก็บ่แม่นซื้อแม่พันธุ์เข้ามาแล้วบ่แล้วเนาะค่ะ <laughs> เฮ็ดคอกใหม่อีกต่างหากนี่ค่ะย้ายก็เฮ็ดคอกใหม่ตรงนี้สองล็อก อันนี้ผู้เลี้ยงเพิ่นกะกำลังเอาหญ้ามาให้งัวเนี่ยพี่น้องเห็นบ่เนี่ยค่ะ คือคอกนี่โบก็บ่ได้มาถ่ายคลิปโดนคือกันเนี่ยค่ะพามาถ่ายอีกเที่ยนึงก็คือขายงัวออกสี่โตแถมก็ยังได้แม่พันธุ์เข้ามาใหม่อีกโตเนาะเนี่ยพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ คนเลี้ยงงัวทุกคนล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย ในช่วงที่ตลาดลงเนี่ย แต่คนที่เพิ่นเลี้ยงมาโดนๆน่ะ เพิ่น สิบ่ค่อยกังวลกับเรื่องราคาตลาด แฮงช่วงที่ขึ้นสูงเพิ่นก็ขายได้สูง ช่วงที่ราคาลงเพิ่นก็ขายได้ถูกแม่นบ่ล่ะค่ะ เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้อยู่ในกลุ่มมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลี้ยงแล้วมาเจอวิกฤตราคาลงแล้วก็ขายขาดทุนเนี่ยเพิ่นเพิ่นบ่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นใช้ระยะเวลาเลี้ยงมานี่เป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเลยตั้งเสียค่ะพี่น้อง คือจั่งคอกโบเองเนี่ย ถ้าเกิดว่า ไล่เฉพาะในส่วนของพ่อเนี่ยพูนเนี่ยค่ะ อันนั้นคือคอกโบนี่แหละที่เห็นอยู่นี่แหละ คือถ้าเกิดว่าไล่มาตั้งแต่รุ่นพ่อเลี้ยงเนี่ย ตั้งแต่เฮาน้อยจนว่าใหญ่ตอนนี้ก็สามสิบเอ็ดปีนั่งเสียค่ะก็เลี้ยงมาแบบจะเป็นยี่สิบปีเลย เพิ่นก็สิพ้อทั้งในส่วนของตลาด ราคาสูง ตลาดราคาลงเพิ่นก็สิพ้อวิกฤตตลาดมาทั้งเบิดเลยเนาะค่ะ คือในช่วงที่ราคาสูงก็ได้กำไรสูงแค่นั้น คือในช่วงที่ราคาถูกเฮาก็ได้กำไรน้อยแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าบ่ฟ้าวบ่ใจร้อนเนี่ยบ่มีทางที่จะขายงัวขาดทุน หรือว่า ถ้างัวโตที่มันมีปัญหาเด้อค่ะ มันถึงจะขายขาดทุนจั่งซี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาก็จะบ่ค่อยแบบเจอวิกฤตขายงัวขาดทุน แต่ว่าตอนที่เลี้ยงตอนแรกๆอ่ะก็จะมีอยู่ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฝ้างัว รู้สึกว่าจะเป็น งูกัดละมั้งค่ะ หรือว่าเขาคัดคอกนี่แหละ ตอนนั้นก็ตายไปตัวหนึ่งก็แค่นั้นเนาะค่ะ พี่น้องที่สิเฮ็ดให้เฮาขาดทุน แต่ว่านอกนั้นก็รอเวลา อาจจะได้กำไรหน่อย แต่ว่าก็บ่ได้ขาดทุนจั่งซี้พี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ซื้อทั้งแม่พันธุ์ใหม่และก็ขยายทั้งคอกใหม่คือกันเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ท้อใจอยู่จั่งซี้ก็ก็นี่ล่ะค่ะ มาให้กำลังใจเนาะ ยังซื้องัวเพิ่มเลย <laughs> สำหรับคอกนี่ยังซื้องัวเพิ่ม ยังมีการขายงัวได้ยังเป็นปกติอยู่เลยจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้แบบ ฟ้าวบ่ได้เล็งบ่ได้เลี้ยงระยะสั้นเฮาเน้นที่จะเลี้ยงแบบระยะยาวๆจั่งซี้ค่ะนู่นค่ะ คุณยาย คุณยายโบอยู่หน้าคอกพู้นค่ะ อันนี้พ่อไออันนี้เป็นน้าเนาะตะกึกนี่เป็นน้าเนี่ยพี่น้องนี่ล่ะค่ะก็อยู่จั่งซี้ล่ะ อันนี้บ่กลับมื้อนี้บ่กลับบ้านไวนิดนึง มาฮอดคอกงัวห้าโมงแลงทุกมื้อก็จะมาฮอดคอกงัวก็จะค่ำจั่งซี้ค่ะ นี่หญ้าอันนี้หญ้าธรรมชาติ คอกยายนี่ก็จะมีทั้งหญ้าปลูกแล้วก็หญ้าธรรมชาติน่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดค่ะ ขายงัวได้บ่กำไรอ่ะ
ได้กำไรเยอะ
โอ้น่ะ ได้กำไรเยอะบ่นะค่ะเฮาขายเฮาขายจักโตแล้วยายหือวังวังหนึ่งน่ะ
ที่โตเหรอ
สี่โตด้วยเนาะ
อืม
เฮาขายก็สิมีแม่แดงกับน้องน้ำขิง แล้วก็สิมีแม่อั่นอิหยังล่ะ กับน้องบิ๊กน่ะ ขายไปสี่โต
แม่ อีดวงอีดวงดี
ขายไปแม่ดวงดีกับน้องบิ๊ก แล้วก็มีแม่แดงนี่ซื้ออิหยังก็วันใหม่เด้อ
วันใหม่
อ่า
อีเมษา
ซื้อวันใหม่กับเมษาเนาะค่ะ ขายไปแม่ลูกสองคู่ก็เป็นสี่โต แล้วก็ได้โตใหม่เข้ามาแม่นบ่ยายเออ ปีนี้ได้ได้แม่พันธุ์ใหม่เข้ามาสองโตเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ได้ปล่อยคอก มันก็เลยสิบ่ทันได้อ้วนเต็มดีปานใดน่ะ พี่น้อง นั่นล่ะค่ะ เม่อเม่อใส่กันล่ะพี่น้องพู้นน่ะพู้นน่ะ <laughs> เพิ่นว่าแม่บ่เบิ่งน้ำบัดนะน้ำล้นบัดนะพี่น้อง อันนี้น้าเป็นเป็นน้าแท้ๆเลยเนาะค่ะ เป็นน้องชายของแม่ยายก็คือว่าเป็นแม่ใหญ่แท้ๆโบนี่แหละ เป็นแม่ใหญ่เอ่อแม่ของแม่นี่แหละค่ะ พี่น้องแม่ใหญ่แท้ๆเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็คือมันน้าติดกันน้าโบกับแม่นแม่ใหญ่ให้นี่แหละค่ะ อันนี้น้าแม่ใหญ่นี่ก็ล้อมคือกันเด้พี่น้องแม่ใหญ่นี่หนึ่งล้อมคักล้อมแน่เฮาล้อมทั้งเบิดของเฮาสิบสิบไร่เด้เนาะยายน้าแม่ใหญ่สิบเท่าไหร่ที่เฮาห้อมอ้อมเลี้ยงงัวเนี่ยสิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ดไร่พี่น้อง อันนี้ของยายก็ล้อมคือกันล้อมเลี้ยงงัวคือกันเนี่ยค่ะล้อมแบบนี้สิบเอ็ดไร่อ้อม แล้วก็เลี้ยงงัวแต่ว่าช่วงนี้เฮ็ดข้าวนี่ค่ะ ช่วงนี้เฮ็ดข้าวเพิ่นก็เลยขังงัวเนี่ยพี่น้อง คือกันค่ะฝั่งนั้นก็จะเป็นคอกโบน่ะน่ะ อันนั้นน่ะฝั่งนั้นน่ะ อันนั้นจะเป็นคอกโบ คอกโบก็อ้อมเบิดคือกันหกไร่ นี่ค่ะ พี่น้องอ้อมเลี้ยงงัวเนาะค่ะก็เลี้ยง อันนี้เพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ได้กำไรหลายอยู่ล่ะค่ะ พี่น้องก็เลี้ยงไปจั่งซี้ล่ะค่ะ เลี้ยงไปเนาะให้กำลังใจกันสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงงัวทุกผู้ทุกคนสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ